ฮือฮา นักแสดงสาวคนดังขอลาวงการบันเทิงพร้อมทำหน้าที่ภริยาผู้ว่า ก่อนหน้านี้เป็นที่น่ายินดีเมื่อ ฟ้าใส อรจิรา แก้วสว่าง นักแสดงช่อง แปด วัย ยี่สิบแปด ปี ได้เข้าพิธีหมั้นกับนายสยาม ศิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีวัย สี่สิบหก ปี โดยทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมาถึง สอง ปีสำหรับสาวฟ้าใสนั้นเธอร่วมงานกับค่าย อาร์ เอส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องที่ทำให้คนจดจำและเป็นการพลิกบทมาเล่นร้ายในละครเรื่อง ดงผู้ดี ที่เรียกว่าร้ายจนแฟนคลับอินสุดๆเป็นละครของผู้จัดตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่างนักแสดงผู้ล่วงลับ กับทางช่อง แปด แต่ล่าสุดปัจจุบันฟ้าใส อรจิราเป็นนักแสดงจากช่อง แปด และมีผลงานผ่านหน้าจอมากมายไม่ว่าจะเป็น ลุ้นรักข้ามรั้ว สุดแต่ใจจะไขว่คว้า พี่เลี้ยง แม่นาก ใจลวง ดงผู้ดี วิญญาณพิศวง เล่ห์รัญจวน เวราอาฆาตลอ สำหรับละครเรื่องล่าสุดของฟ้าใสนั้นคือเรื่อง เวราอาฆาตเป็นบทบาทท้าทายทิ้งทั่วการเป็นนักแสดง ก่อนที่เธอจะไปทำหน้าที่ภริยาผู้ว่า โดยฟ้าใสได้เปิดใจว่า ละคร เวราอาฆาต กระแสตอบรับดีมากๆค่ะสำหรับบทสมร ขนาดชาวบ้านที่อุดรเขาก็ดูกัน ก็มาทักว่า คุณนายแสดงละครเรื่องนี้ใช่ไหม แต่เราก็เขินๆเพราะบทบาทในละครร้ายมากๆและยากมากค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของบทก็คือไม่ถนัดเลยเราต้องใช้พลังเยอะต้องเล่นเกินร้อยแต่ฟ้าใสคิดว่าทุกอย่างมันดี มันออกมาดีมาก เพราะถ้าเราเล่นไม่ถึงร้อยหรือไม่เกินร้อยมันอาจจะดูน้อยไปเลย แต่ว่าทุกคนก็ใช้พลังเยอะหมดเพราะเรื่องนี้ทุกคนร้ายหมดก็เลยคิดว่าตอนเล่นมันก็มีความสนุกตรงที่ ทุกคนได้ระเบิดใส่กันจัดเต็มใส่กันแบบไม่ยั้งก็ถือว่าได้ปลดปล่อยในฉาก เรื่องนี้ก็ขอทุ่มสุดตัวทิ้งทวนบทแรงๆซะหน่อยเอาให้คนเกลียดหมั่นไส้กันไปเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าครั้งนี้เป็นการทิ้งทวนบทแรง เพราะด้วยตอนนี้บริบทของเราที่เปลี่ยน เราอาจจะเล่นบทร้ายเหมือนเดิมไม่ได้ สังคมใหม่ของเราเขาก็จะมีทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ ถ้าคนรุ่นใหม่ก็อาจจะเข้าใจแต่บางทีคนรุ่นเก่าเขาอาจจะมองว่าอ้าวคนนี้ภรรยาเจ้านาย เราก็มีความกังวลในส่วนนี้เหมือนกัน ไม่อยากให้เสียภาพลักษณ์ก็เกรงใจเขาด้วยแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งงานในวงการบันเทิง เราก็ยังรับงานได้ แต่อาจจะไม่รับบทที่ร้ายมากๆหรือถึงเนื้อถึงตัวได้ขนาดนี้แล้ว ละครเรื่องนี้ก็คือทิ้งทวนบทแรงๆเลยค่ะ ยังไงก็อยากให้ติดตามชม